ลำไย ไหทองคำ เมื่อบทเพลงเปลี่ยนเป็นเม็ดเงิน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยชายแดน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าดีๆ ที่มีในวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับอีกมุมหนึ่งของศิลปินขวัญใจมหาชน อย่างลำไย ไหทองคำ ที่ไม่ได้มีแค่ลีลาเด็ดบนเวที และบทเพลงที่ติดหูเท่านั้น แต่เธอยังมีหัวใจเพชร ที่เปล่งประกายด้วยความเมตตา และพร้อมที่จะแบ่งปันให้ผู้อื่นเสมอค่ะ หลายวันที่ผ่านมา ข่าวคราวการปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ได้สร้างความวิตกกังวลให้กับคนไทยทั้งประเทศนะคะ โดยเฉพาะพี่น้องที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน หลายชีวิตต้องทิ้งบ้านเรือน ทรัพย์สิน และความฝันไว้เบื้องหลัง เพื่อหนีภัยสงครามไปอยู่ในศูนย์อพยพชั่วคราว ความเดือดร้อนนี้สร้างความบอบช้ำทั้งทางร่างกายและจิตใจให้กับผู้ประสบภัยเป็นอย่างมากค่ะ ในยามที่วิกฤตเข้ามาเยือนเช่นนี้ พลังแห่งการให้คือสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ และท่ามกลางสถานการณ์อันตึงเครียด เราก็ได้เห็นน้ำใจจากหลากหลายภาคส่วนหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ น้ำใจอันงดงาม จากลำไย ไหทองคำ ศิลปินที่ใช้ทั้งชื่อเสียงและความสามารถของตัวเอง ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสังคมค่ะ ลำไย ไหทองคำ ได้ตัดสินใจบริจาคเงินส่วนตัวจำนวนมหาศาลถึง 230,000 บาท เพื่อร่วมบรรเทาทุกข์และช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ปะทะครั้งนี้ค่ะ เธอไม่ได้เพียงแค่มอบเงินให้เท่านั้น แต่ยังเลือกช่องทางที่มั่นใจได้ว่าจะส่งตรงถึงมือผู้เดือดร้อนอย่างแน่นอน นั่นคือผ่าน 3 องค์กรจิตอาสาชั้นนำ ได้แก่ มูลนิธิของกัน จอมพลัง องค์กรทำดีของบุ๋ม ปนัดดา และเพื่อนเนสกาแฟ ซึ่งแต่ละองค์กรต่างก็มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดค่ะ การกระทำของลำไยในครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นว่า ศิลปินไม่ได้มีหน้าที่แค่สร้างความบันเทิงให้กับแฟนๆ เท่านั้น แต่ยังสามารถใช้บทบาทและอิทธิพลของตนเอง เป็นแรงขับเคลื่อนให้เกิดสิ่งดีๆ ในสังคมได้อีกด้วยค่ะ เงินบริจาคก้อนนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือการส่งมอบความหวัง กำลังใจ และความรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้งให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยทุกคนค่ะ ลำไยเองก็เป็นที่ทราบกันดีว่า เธอเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำบุญและช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคในโอกาสต่างๆ หรือการเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อการกุศล เธอมักจะบอกเสมอว่า การได้เห็นผู้อื่นพ้นทุกข์ คือความสุขที่แท้จริงของเธอ และความสุขนั้นก็ได้ส่งผ่านการกระทำในครั้งนี้อย่างชัดเจนค่ะ เรื่องราวของน้ำใจจากลำไย ไหทองคำ เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ที่ทำให้เราได้เห็นว่า สังคมไทยยังคงเต็มไปด้วยผู้คนที่มีจิตใจงดงาม และพร้อมที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นคนดังหรือไม่ดัง เมื่อยามที่คนไทยเดือดร้อน เราก็จะร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันเสมอ เราหวังว่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราทุกคนได้หันมามองคนรอบข้าง และส่งต่อความรัก ความห่วงใยให้กับผู้ที่กำลังลำบากนะคะ เพราะไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายเพียงใด หากเราไม่ทอดทิ้งกัน พลังแห่งน้ำใจก็จะช่วยให้ทุกสิ่งผ่านพ้นไปได้ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าดีๆ ที่มีในวันนี้ค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ